เบียร์ เดอะวอยซ์ยอมรับภาพหลุดแฉฝีมือแฟนเก่านอกวงการถ่ายส่งข้อความรีดเงินแสนจากกระแสร้อนแรงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกออนไลน์นี่ครับกรณีการไปลือสะพัดถึงปมคลิปหลุดปริศนาพาดพิงถึงนักร้องสาวสวยแซ่บอย่างเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์ เดอะวอยซ์ครับทำให้แฮชแท็กเบียร์ เดอะวอยซ์ติดเทรนด์ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องณตอนนี้ล่าสุดเบียร์ เดอะวอยซ์ครับโพสต์ชี้แจงในเพจบิสกิตเบียร์ว่าเบียร์ขออธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วในโพสต์นี้เลยโดยแยกตามประเด็นไว้ให้ทั้งหมดแล้วและจะไม่ตอบคำถามใดๆเพิ่มเติมในคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยที่ออกมาเคลื่อนไหวช้าเนื่องจากต้องการให้เวลากับการทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่ให้มีผลต่อรูปคดีหรือการดำเนินการของตำรวจการรับรู้เรื่องราวช่วงหลายๆวันก่อนหน้านี้เบียร์ได้รับข้อความว่ามีคนนำภาพของเบียร์ไปขายทางแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งในครั้งแรกที่เห็นข้อความก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนักเพราะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกให้กดลิงก์แต่หลังจากนั้นก็มีข้อความเข้ามาด้วยใจความเดียวกันอีกหลายๆครั้งและหลายๆช่องทางรวมไปถึงอีเมลส่วนตัวด้วยซึ่งภาพดังกล่าวนั้นมีมูลค่าสูงถึง 69,000 ถึง 105,000 บาทวงเล็บราคาภาพอย่างเดียวไม่ใช่คลิปการตรวจสอบยืนยันวันนี้เบียร์ได้ดูภาพและคลิปทั้งหมดแล้วจะขอบอกทุกคนว่าภาพและคลิปดังกล่าวเป็นเบียร์เองจริงๆและเบียร์รู้ว่าใครเป็นคนทำเพราะหลังจากที่มีคนช่วยหาภาพมาให้ดูเบียร์เองก็รู้ได้ในทันทีว่าสถานที่และช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นตอนคบหากับใครซึ่งในภาพนั้นค่อนข้างจะชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่ตัวเองค่ะดังนั้นไม่ต้องนำภาพไหนมาปะติดปะต่อหรือเทียบกันอีกแล้วนั่นเบียร์เองยอมรับตรงนี้เลยบุคคลที่ถ่ายสถานที่ในคลิปและภาพส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่บ้านหลังเก่าของเบียร์ช่วงประมาณปีค.ศ. 2020 บุคคลที่ถ่ายภาพคือแฟนเก่าของเบียร์เองเป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในวงการเกมหรือวงการเพลงหรือวงการบันเทิงเลยดังนั้นเบียร์อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งโจมตีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องขอโทษทั้งท็อปวาน้อยไฮและพี่คาโตะด้วยที่ทำให้เดือดร้อนโดนต่อว่าให้เสียหายความรู้สึกต่อเรื่องนี้เอาจริงๆในตอนนี้เบียร์คิดว่าเรื่องการถ่ายภาพหรือคลิปนั้นเป็นเรื่องของรสนิยมเฉพาะบุคคลซึ่งเป็นการตกลงยินยอมของทั้งสองคนในขณะนั้นเพียงแต่บางภาพที่หลุดออกมาเป็นการแอบถ่ายที่ไม่รู้ตัวรวมๆกันอยู่ด้วยแต่เบียร์จะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้เบียร์รู้สึกว่าความผิดพลาดเดียวคือตัวเบียร์เองไม่ได้รอบคอบมากพอที่จะจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นและให้มันจบไปในช่วงก่อนหน้านี้จากการคบหาใครคนหนึ่งแล้วมีการเลิกรากันไปถ้าย้อนเวลากลับไปได้คงจะมีการพูดคุยลบทิ้งทั้งหมดเพราะไฟล์อยู่ที่เขาเขาเป็นคนถ่ายไว้ในการกระทำดังกล่าวภาพบางภาพไม่ได้มีการบังคับแต่เป็นการยินยอมเพราะความไว้ใจของเบียร์เองที่มอบให้เขาค่ะเพราะเราคบกันรักกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบคู่รักคู่อื่นๆทั่วไป ซึ่งเราก็เลี้ยงหมาด้วยกันมีความสุขดีที่ผ่านมาเขาดูแลเบียร์อย่างดีมาตลอด ตอนที่รู้เรื่องนี้ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเขาทำซะด้วยซ้ำ ไม่คิดว่าการที่เรามอบหมายไว้ใจให้คนที่เรารักมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเบียร์ได้ขนาดนี้ เหตุผลของการถ่ายและเหตุผลของคนที่ทำเรื่องความสัมพันธ์บางอย่างของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปณตอนนี้ที่คบกันเราก็ดูแลกันเติมเต็มกันในส่วนที่ขาดหรือส่วนที่ต้องการอย่างเต็มที่เพื่อให้ชีวิตคู่มันมีสีสันมันราบรื่นต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนมีวาทศิลป์ในการพูดอย่างมากที่จะโน้มน้าวให้เราทำตามเรื่องนี้ไม่ขอโทษใครเลยเพราะในตอนเรารักเราก็หลงเชื่อเขาเองพอวันหนึ่งที่เราตัดสินใจไม่ไปต่อเราเลิกลากันไปซึ่งก็นานมาประมาณหนึ่งแล้วเขายังคงแสดงความห่วงใยถามไถ่บางโอกาสอยู่เลยเพียงแต่เราไม่ได้ตอบกลับอะไรมากมายเพราะเกรงใจความสัมพันธ์ที่เป็นปัจจุบันมากกว่าจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเบียร์ก็คงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นทั้งอดีตและความจริงณปัจจุบันเขาก็ทำการบล็อกเบียร์ทุกช่องทางไปแล้วมีแค่ช่องทางร้านธุรกิจของเขาที่ยังคงอยู่ซึ่งเบียร์คงไม่ถามเหตุผลว่าที่เขาปล่อยภาพพวกนี้ออกมาเขาต้องการอะไรอาจจะเป็นเงินก็ได้อันนี้เบียร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนที่คบกันก็มีการบ่นเรื่องปัญหาเงินบ่อยครั้งและรูปที่ปล่อยออกมาก็เริ่มการขายในราคาที่แพงมากๆด้วยพฤติกรรมของบุคคลที่ทำวงเล็บเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เบียร์ไม่ใช่คนแรกที่เขากระทำแบบนี้ มีพฤติกรรมชอบยกมือถือขึ้นมาคล้ายกับว่าเล่นมือถือเฉยๆแต่จริงๆแอบถ่ายบ่อยครั้งพอถามก็บอกว่าไม่มีอะไรหากถูกจับได้ว่าการถ่ายก็จะทำทีเป็นลบแต่อาจจะอัปโหลดบนคลาวด์เรียบร้อยแล้วมีปัญหาเรื่องการเงินบางทีก็ชอบหยิบยืมแล้วทำเป็นลืมที่จะคืนมีการร้องขอให้ทำท่ายั่วยวนเวลาที่พูดคุยผ่านทางวิดีโอคอล ขอโทษเบียร์เองต้องยอมรับว่ากระแสที่เกิดขึ้นมันอาจจะกระทบงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของเบียร์ซึ่งก็กังวลค่อนข้างมากเพราะมีหลายงานที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นผู้จัดหรือนักแสดงท่านอื่นๆแบรนด์สินค้าต่างๆรวมถึงบุคคลที่โดนเข้าใจผิด เบียร์ต้องขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเบียร์ยินดีรับความผิดพลาดนี้ไว้เองทุกประการค่ะการแก้ไขต่อจากนี้เบียร์เองจะรอบคอบและระมัดระวังมากขึ้นในทุกๆอย่างของชีวิตไม่ให้ทุกคนต้องผิดหวังหรือได้รับผลกระทบจากเรื่องความสัมพันธ์ของเบียร์อีกในอนาคตค่ะซึ่งในครั้งนี้เบียร์ก็ได้รับบทเรียนแล้วว่าไม่ควรไว้ใจใครทั้งนั้นในอนาคตก็อาจจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตใหม่ด้วยเรื่องของทนายมีบางเพจที่บอกว่าเป็นทนายเป็นคนดูแลคดีเรื่องดังกล่าวคือโกหกทั้งนั้นคนที่หลงเชื่อเพราะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรคนที่รู้อยู่แล้วก็ยังจงใจซ้ำเติมไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงเหมือนกัน เรื่องของคอมเมนต์ใครจะวิจารณ์อะไรถ้าเป็นการติเพื่อก่อเบียร์จะขอน้อมรับไว้เพื่อปรับปรุงแค่ขอให้ละเว้นเรื่องครอบครัวและบุคคลไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่อย่าลืมข้อกฎหมายบางอย่างไปว่าแค่การแชร์คุณก็อาจถูกฟ้องดำเนินคดีได้ คอมเมนต์ที่จะพิมพ์อะไรลงไปวันนี้คุณอาจจะสนุกสะใจสมน้ำหน้าเบียร์ไม่ตอบกลับแต่อย่าลืมว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเบียร์ได้วันหนึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวคุณก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงไม่มีใครสมควรเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิตทั้งนั้นเบียร์ไม่แปลกใจที่เจอคอมเมนต์แนวนี้จากผู้ชายแต่กับผู้หญิงด้วยกันค่อนข้างทำให้เบียร์รู้สึกว่าโลกนี้ไม่เคยใจร้ายกับใครนะมีแต่มนุษย์ด้วยกันนี่แหละที่ร้ายที่สุดโลกยุค 2023 แล้วทำไมมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเซ็กผู้ชายที่ทำจะเป็นฝ่ายได้แต่ผู้หญิงที่ทำจะเป็นฝ่ายเสียหรือเพราะมันกำหนดไว้แบบนั้นผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายที่เสียหายตลอดทุกครั้งไปที่มีประเด็นเกิดขึ้นเรื่องนี้บอกอะไรบ้างเบียร์คิดว่าพอมันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ตัวเองและหลายๆคนระมัดระวังในความสัมพันธ์มากขึ้น เห็นได้ว่าแม้จะเลิกลากันไปนานแต่ก็มีสิ่งที่หลงเหลือมากพอที่จะทำร้ายหรือทำลายชีวิตเราได้ทุกเวลาและอดีตนั้นก็จะกลับมาเปลี่ยนเรื่องราวในปัจจุบันคนไม่เข้าใจว่าการถูกถ่ายการนำไปอัปโหลดมันคนละเรื่องกันความยินยอมต่างกันคนที่ได้รับผลการกระทำมันถูกฝังหรือเปล่าทำไมคนที่ต้องอับอายไม่มีที่ยืนในสังคมถึงเป็นคนที่ถูกโพสต์อะไรแบบนี้ในโลกอินเทอร์เน็ต เบียร์ไม่ใช่เคสแรกหรือเคสเดียวที่เกิดขึ้นทำไมสังคมเลือกซ้ำเติมเราทำไมคนที่กระทำเรื่องแบบนี้เคสอื่นๆถึงลอยนวลทำไมคนได้ดูต้องโอ้อวดภูมิใจ การกระทำคนอื่นมันง่ายแค่ปลายนิ้วและมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองเหรอทำไมคนส่วนใหญ่ถึง enjoy กับเรื่องแบบนี้จนไม่สนความเจ็บปวดของคนอื่นทำไมสรรเสริญคนกระทำความผิดละเมิดคนอื่นว่าเป็นคนน่าอิจฉาเป็นผู้ใจบุญการคบใครเป็นคนรักนั้นการให้ความไว้ใจสักคนอาจจะถูกหักหลังภายหลังได้เสมออย่าประมาท รวมไปถึงการเสพข้อมูลผิดๆจากเพจปลอมการทำให้รู้ว่าสังคมสมัยนี้ยังคงไม่ใส่ใจกับการที่คนคนหนึ่งจะมีบาดแผลมากเท่าไหร่จากการที่แชร์ข้อมูลผิดๆลงพื้นที่โซเชียลของตนเองเพียงเพราะอยากสนุกอยากมีส่วนร่วมกับการกระทำซ้ำเติมใครสักคนเสมอแม้ไม่แน่ใจนักว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่มีที่มาที่ไปอย่างไรเรื่องของเบียร์คงเป็นตัวอย่างที่ดีในการคัดกรองเพื่อนในโซเชียลครั้งใหญ่ของใครหลายๆคนจากการแชร์คอมเมนต์หรือการแสดงทัศนคติต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจึงเกิดคำแบ่งแยกชายแท้หญิงแท้อย่างที่ใครเข้าใจกันตอนนี้เบียร์รับผิดชอบในส่วนของเบียร์แล้ว แล้วพวกคุณล่ะได้ออกมารับผิดชอบอะไรกันบ้างทั้งที่ได้เงินจากการเอารูปไปขายความสนุกความสะใจยอด Follow Engagement ต่างๆอย่างที่ต้องการแล้วขอบคุณเบียร์ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่อ่านจนจบและขอบคุณหลายๆคนที่ออกมาให้กำลังใจ Defense Call Out หรือกด Report สื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ให้กับเบียร์ด้วยขอบคุณแบรนด์สินค้าต่างๆที่แสดงความเห็นใจไม่ยกเลิกงานขอบคุณการช่วยเหลือทุกอย่างจากทุกคนในเรื่องเบียร์ขอขอบคุณจากใจจริงรูปสวยๆเบียร์มีเยอะถ่ายเองอาจจะสวยกว่านี้ชัดกว่านี้อย่าไปเสียเงินให้คนที่ละเมิดคนอื่นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเบียร์ทำเองเบียร์จะถ่ายสวยกว่านี้แน่นอนรับรองคำถามอื่นๆนอกจากนี้ เบียร์ขอให้ทางต้นสังกัดผู้จัดการ ทนายและตำรวจเป็นคนจัดการบุคคลที่ทำเรื่องนี้ต่อไปแฮชแท็กอยากขายเสื้อหมาบ้างจังเลยเว้ยแฮชแท็กแค่คุณสวยโลกนี้ก็ใจดีกับคุณไม่ใช่เบียร์และนี่ก็เป็นข้อความโพสต์ผ่านเพจของบิสกิตเบียร์ครับที่ได้โพสต์อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบรวดเดียวในโพสต์นี้ครับ